สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมวุฒินะครับเซลล์จาก Audi ครับ
ใหญ่นะครับเซลล์ Audi เพชรบุรีครับ
เบอร์ลินนะครับเซลล์ Audi เพชรบุรีครับ
โอเค วันนี้นะครับเอ่อเรารวบรัดเวลานิดนึง
ครับ
อ่า
ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะไอ้นี่ละ
เลยเวลามาพอสมควร
อ่ะฮะเอ่อเรามี
ประมาณสิบ
challenge นะครับหนึ่ง challenge
ครับผม
ครับผม ตอนนี้ที่อยู่ด้านหลังเราครับเป็น e-tron นะครับ เป็น คิว แปด e-tron เรียกได้ว่าครบทุกทรงนะครับทรง
ครับ
คิว แปด e-tron Sportback นะครับตัวนี้ครับ
อ่าครับผม
SUV แล้วก็ฝั่งนี้ก็ SUV เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับผม
วันนี้นะครับ พวกผมจะไปทำ challenge ว่าคือถ้าเกิดว่าเราใช้รถ อี วี นะครับ
ครับ
หลาย ๆ ท่านเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานในระยะทางไกล
ใช่ อ่า
ใช่
วันนี้เดี๋ยวเราลองไปดูเลย
ให้แบบเห็นเห็นจะๆไปเลยครับว่ารถเนี่ยไม่ได้แบบใช้งานแค่ในกรุงเทพได้อย่างเดียวเนาะส่วนใหญ่รถไฟฟ้าจะคิดกันว่าใช้งานแค่ในเมืองได้
ใช่ ใช่
เดี๋ยวพาไปดูเลยวันนี้เดี๋ยวให้พี่ใหญ่จัดการเลย
แล้วก็เราดูด้วยว่าอ่าเปอร์เซ็นต์การแบบประหยัดพลังงาน
อ่า
อ่ามากน้อยแค่ไหนยังไง เดี๋ยวพามาชมก่อนครับว่า อ่าคันนี้นะครับ คันแรก เดี๋ยวผมจะขับคันนี้ คิว แปด Sportback e-tron นะครับ ตอนนี้เนี่ย จะมีแบตเตอรี่ที่สามารถขับได้อยู่ สามร้อยเจ็ดสิบหก กิโลนะครับ
ครับ
อ่า ตอนนี้ผมชาร์จมาไม่เต็มนะครับ อ่า เลขไมล์นะครับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กิโลนะครับ
พอไหมเนี่ย
โอเค เดี๋ยว ไปดูว่าผมจะใช้ พลังงานแล้วก็ใช้กิโลไปเท่าไหร่นะครับ
อัตราสิ้นเปลือง
อ่า อัตราสิ้นเปลือง
วันนี้เราวันนี้เราจะเดินทางทั้งวันเลย
ครับ แล้วก็คันนี้ครับ อ่า เราจะเอาไปอีกคันหนึ่งก็จะเป็นคันนี้ อ่า
อันนี้เราชาร์จ
เป็นตัว เอส ยู วี นะครับผม
อันนี้สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลอันนี้ก็ยังไม่เต็มนะฮะ ยังไม่เต็มแล้วก็ระยะทางที่ คันนี้มีอยู่ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับแล้วก็วิ่งได้อีก สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด
ไปเดี๋ยวไปด้านหน้ากันเดี๋ยวมาที่
กิโล
โอเค
วันนี้เราจะไปที่ไหนกันพี่
อ่า รู้เส้นทางของเรานะครับ ก็คือเราจะไป เออเราเรียกว่าแคมเปญอะไรนะ
ออดี้ พาเที่ยว
สายบุญ
สายบุญ
แสวงบุญนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปแสวงบุญที่อยุธยากันครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันอะไร
เออ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวัน
พรุ่งนี้วัน
ครับ
มาฆบูชานะครับอ่า
ครับผม
เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับว่ารถของเราจะไปรอดไม่รอดครับ
ไป
ใช่ครับ
ไปไปอยุธยากัน
ไปครับ
Let's go
สำหรับรถยนต์อ่าคันที่ผมขับก่อนแล้วกันนะครับ คันที่ผมขับนะครับเป็น คิว แปด Sportback e-tron ห้าสิบห้า quattro S-Line Black Edition ชื่อจะยาวนิดนึงนะครับ
อ่า
แต่ว่าจะต้องบอกเลยว่ารุ่นเนี้ยเป็น รุ่นที่ เป็นตัวท็อป ของรถ คิว แปด e-tron นะครับ
ครับ
ตัวรถเนี่ย จะมีขนาดความจุของแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่กิโลวัตต์
อืม
อืม
เยอะนะ
ครับ
เยอะนะถือว่าเยอะไหม
ก็
ผมว่าก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากนะ
เป็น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 ขนาดที่ใหญ่สุดนะเวลานี้เนาะอ่ะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแบบ
อืม
เอ่อตั้งแต่เราเปิดตัว
อันนี้สองมอเตอร์ป่ะครับ
ใช่ครับเป็นสองมอเตอร์นะครับหน้าหลังนะครับ แล้วก็
อ๋อ
อ่าตัวรถ
มาพร้อมกับระบบ quattro นะพี่
ใช่มันมาพร้อมกับ quattro คือ Audi เนี่ยยังไงก็หนี quattro ไม่ออกเนาะมันเป็นจุดเด่นของของเราอะครับ ตัวรถเนี่ย
ครับ
อ่าหลักๆส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะดู อ่ารถ อี วี เนี่ยมักจะเน้นไปเรื่องว่าโอเคขับได้ระยะทางเท่าไหร่ นะครับอย่างที่อ่าผมให้ดูตัวเลขไปตั้งแต่ตอนต้นเนาะก็
อืม
อ่ารถผมเนี่ยเดี๋ยวลองขับให้ดูว่า
ครับ
เราเนี่ยจะขับได้ ลักษณะออกมาผลออกมาเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวดูตามทริปเราฮะ
เออแต่ลืม ลืมแจ้งไปพี่ใหญ่ของพี่ใหญ่ขับขับโหมดอะไรนะครับ
ครับ
comfort
ผมผมผมเลือกมาเป็น comfort ครับ
อ่า
ทำไมพี่วุฒิเป็น dynamic เลยอะพี่
อ่าเราจะได้เปรียบเทียบกันได้ไงครับเราจะได้ด
อ่า
อ๋อ
้วย route เดียวกันด้วยพิกัดจุดหมายปลายทางเดียวกันเนี่ยขับไปพร้อมกันระยะทางเท่ากันเราจะมาดูด้วยว่า ระหว่าง comfort กับ dynamic เนี่ยเปอร์เซ็นต์การ เอ่อกินพลังงานเนี่ยต่างกันเยอะแค่ไหน
ใช่ครับแล้วก็
พี่ว่าอะไรกินเยอะกว่า
แล้วก็คันที่ตามผมมาก็ของวูดของวูดเป็นรุ่น
เออ
อ่า เอส ยู วี
ของเป็นรุ่น เอส ยู วี ห้าสิบห้า
ครับก็จะเป็นจะเป็นรถที่เป็นแบบอ่าไซส์แบตเตอรี่เท่ากันนะครับก็แตกต่างกันแค่รูปทรงของตัวรถแล้ว
อ่า
อ่าลองทายกันดูนะครับ
อ่า
โอเค
ผมว่ามารินว่าไง มารินว่าใครจะประหยัดมากกว่ากัน
ถ้าผมว่านะจาก อันนี้ผมพูดจากน้ำหนักเท้าดีกว่า
อ่า
ผมคิดว่าคันหน้า <laughs> คันหน้าน่าจะ safe กว่า อ่า
นะฮะ
กับพี่วุฒิที่อยู่ในโหมด dynamic ผมคิดว่าพี่วุฒิน่าจะ
บางตัวเล็กน้อยแค่นั้นเองครับ
นิดหน่อย นะครับ
ภายในนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
ในเรื่องของเบาะ
แต่ก็
ขึ้นอยู่กับความชอบ
เรามาเล่นเกมนี้กันไหมเรามาเล่นทายทายกันว่า ผมขับ dynamic กับพี่ใหญ่ขับ comfort ใครจะประหยัด
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าดีกว่า
อ่า เราเล่นเป็นด้วยกันไหมลองทายกันดู
อ่ะมันจะมีความแตกต่างกันไหมอะไรยังไงนะ
อ่
อ่า
แบบนี้
าลองทายกันดูนะครับ ผมว่าเบอร์ลินว่าไง
โอเค
เบอร์ลินว่าใครจะประหยัดมากกว่ากัน
ถ้าผมว่านะจาก อันนี้ผมพูดจากน้ำหนักเท้าดีกว่า
อ่า
ผมคิดว่าคันหน้า <laughs> คันหน้าน่าจะ safe กว่า อ่า
นะฮะ
กับพี่วุฒิที่อยู่ในโหมด dynamic ผมคิดว่าพี่วุฒิน่าจะ แต่ไม่แน่ อันนี้ผมบอกเลยว่าไม่แน่
อ่าไม่แน่
นะครับ เราเป็นต่ออยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ของพี่ใหญ่ผมว่าในเรื่องของน้ำหนักตัวแล้วก็ทรงรถอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่า เขาจะค่อนข้างได้เปรียบกว่า
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ว่ารอบรอบนี้เราจะขับกันแบบ ทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวสบาย
อ่าสบายๆเป็นเป็น feeling การใช้งานเนาะ
คือ เดี๋ยวผมจะลงไปเข้าห้องน้ำนะครับ เราจะจุดพักรถ
อ่า
ทีนี้คือเอ่อจะเป็นปัญหามากๆเลยสำหรับแบบลูกค้าที่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าเออแล้วเราเดินทางมาหลายคนอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แล้วเราจะคนขับเนี่ยจะจอดเพื่อลงไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันจะทำยังไง เพราะว่าคือส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเจอคือพอคนขับลุกออกจากเบาะครับ รถมันจะดับ
อืม
ตรงนี้มันคือ safety ของตัวรถ อี วีนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น อี วี หรือ Plug-in Hybrid จะมีระบบนี้อ่าแต่ว่าทีนี้เราจะทำไงให้รถไม่ดับล่ะครับ รถไม่ดับทำวิธีนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยพอผมจอดเสร็จละ เรากด ดับเครื่องเลยครับ
กดดับนะครับ
อ่าเรากดดับเครื่อง
อ่า หน้าจอก็จะโชว์
ดับเครื่องเสร็จปั๊บ โอเค เครื่องดับไปแล้ว เราสตาร์ทเครื่องใหม่อีกรอบนึงครับ
อันนี้ on เลยใช่ไหมพี่
on ขึ้นมาเลยครับ สตาร์ทเครื่องเลยครับ เหมือนกับก็ก็ปกติทั่วไป สตาร์ทเครื่องออกมา on เสร็จปั๊บก็จบครับ เราก็ลงไปได้เลยครับ
แค่นี้เลยเนาะ
แค่นี้เลยครับ รถก็จะไม่ดับแล้ว
อ๋อโอเค
ทีนี้คนที่จะนั่งข้างในก็จะอากาศทุกอย่างตามปกติแอร์ก็ยังติดปกติทั่วไปครับ เรากลับมาอีกทีก็รถไม่ดับแล้ว
โอเคไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า
โอเคครับไปครับ
ซื้อกะหรี่ปั๊บนะฮะ
เอาไส้ไก่
เขาจะผูกพันครับกับอะไรกะหรี่กะหรี่อะไร
อืม
กองใหญ่ครับ ไส้ไก่ ห้าชิ้นครับ
ดูเรียบร้อยขึ้นมาเลย
ไส้ อ่าสับปะรด
อันนี้กะหรี่ปั๊บอันนี้กะหรี่ปุ๊บ
สับปะรด หนึ่งครับ หมูหยองสองแล้วก็
โอ้ย
ถั่วเหลืองหนึ่งครับ
เขาไม่ได้เรียกหมูหยอง
เอามาแล้ว ห้าส่งมาห้า
อันนี้ไม่ใช่หมูหยอง
ฮะ โรงงานโรงงานเหรอ
เห็นภาพหมด
ครับก็สำหรับ ที่แรกนะครับเราก็มาถึงแล้ววัดชัยวัฒนารามนะครับก็ตรงนี้ เป็นจุดแลนด์มาร์คหนึ่งจุดนะครับในอยุธยาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสถานที่ถัดไปจะเป็นอะไรนะครับ ไปครับ
คุณไม่คิดจะพูดอะไรเลยครับ
เออเขามันไอ้นี่ นั่งเท่ดีอะ มันฮาดี
แค่นี้ ถึงแล้วครับสถานที่สุดท้ายของพวกเราในวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเต็มที่กันแล้ววันนี้เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน อ่า อันนี้อยู่เราอยู่ที่ไหนครับพี่
ก็ที่ที่เราอยู่ณเวลานี้นะครับ เป็นคาเฟ่นะครับ ชื่ออยุธยารีทรีต
ครับ
สวยมากนะ
คือตอนแรกเข้ามาผมแบบว่าผมผมหวั่นๆนะ
อืม
เพราะผมเห็นแบบโอ้โหท้าวเวสสุวรรณ
ทางเข้าเหรอ
ยืน สอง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 ต้น
อ่า
ตอนนี้เราออกมาตั้งแต่กี่โมงเราออกมาตอนกี่โมงครับ
ใช่ โอ้เราออกมาประมาณเที่ยงนะสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ด ครึ่งอ่ะครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง
เกินครึ่งอ่ะเออสิบเอ็ดครึ่งอ่ะประมาณนั้น
ตอนนี้ก็ประมาณ
ตอนนี้ประมาณ
ห้าสี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง
ใช่
อ่า
ก็วันนี้พูดตามตรงเลยขับทั้งวัน
ขับรถ
ทั้งวันใช่
ขับรถทั้งวัน
ขับรถแทบทั้งวันนะ
เมื่อขับรถด้วยถ่าย
ถ่าย
ใช่
นู่นนี่
ด้วย
ใช่
นั่นก็ก็
ถ่ายรูปรถ
อ่า
ถ่ายรูปงานถ่ายรูปอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ก็เนี่ยครับคือเราพยายามจะเอ่อทำเพื่อให้แบบลูกค้าที่แบบมีความคิดแบบวิตกว่าเอ้ยการใช้ อี วี มันจะโอเคไหมสำหรับการใช้งานนะครับว่าเออเนี่ยเราไม่ได้ใช้แค่ในเมืองพอเราออกมานอกเมืองแล้วมันจะเป็นยังไงเอ่อจำนวนกิโลมันจะเพียงพอไหม
อืม ใช่ อืมใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดู
กับช่วงสุดท้ายนะครับด้วยความเป็นเซลล์ของพวกเรา
ครับ
ก็จะขาดช่วงนี้ไปไม่ได้เลยพี่
ใช่ครับ ขอขายของ
ช่วง
ขายของ
ขายของนิดนึงครับ
มาโอเคเริ่มคันนี้เลย
อ่ะคันนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย คิว แปด Sportback e-tron ห้าสิบห้า quattro
ครับผม
S-Line Black Edition ตัวท็อปสุดนะครับ ราคา ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ครับผมแล้วก็
และ
เอส ยู วี ครับพี่
เอส ยู วี คันนี้ราคา ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อ่า
อ่ะโอเค แล้วก็โปรโมชั่น อ่ะอันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยาวสุดถึง เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่เดือนนะครับ
ใช่ครับ โฮมออดี้เพชรบุรีเราอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ติดกับแยกอโศกเลยครับมาง่ายครับผม
อ่า
อ่า ถ้า
หรือถ้าเกิดว่าง่ายๆ
ถ้า
ลูกค้าสามารถ search ใน Google Map ก็จะ
ขึ้นเลย
อ่ะ Audi New เพชรบุรี
ออดี้นิวเพชรบุรี
ขึ้น
หรือ
แล้วถ้าไม่สะดวก
เลยครับ
Audi เพชรบุรีตัดใหม่
เข้ามา ถ้าไม่สะดวกเข้ามาทำไง
ก็
ติดต่อได้เลยครับผม
ติดต่อเข้ามา
เข้าไปเอารถไปให้ลองลองขับได้ที่บ้านได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ยินดีครับแต่ก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับเรามีเซลล์นะครับที่น่ารักนะครับรับประกันได้เลยว่าดูแลดีแน่นอนนะครับ
ได้ครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สองสาม
ศูนย์สองสาม
ครับ
สี่แปดแปดแปด
ถูกต้องครับ
อ่า
อีกทีฮะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด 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 คือเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้เลย
ตรงนี้นะครับผมก็วันนี้พวกผมนะครับเซลล์เบอร์ลินนะครับ เซลล์วุฒแล้วก็เซลล์ใหญ่ก็ขอลาก่อนนะครับกลับบ้านไปนอนละวันนี้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงตอนนี้
เดี๋ยว
ทั้งวันฮะ
พบกัน
สองทุ่มแล้ว
รอบหน้า เราไม่บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
อ่ะ แต่รอบหน้าก็ได้ข่าวได้คุยกันแล้วว่าอาจจะมีรถน่ารักน่ารักแล้วก็น่าใช้อีกคันหนึ่งมา
ราคาดี
ราคาดีๆเลยสำหรับคนที่กำลังมองหารถกลุ่มพวกนี้อยู่นะครับเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าดีกว่า
แน่นอนถูกใจแน่นอน
ครับผมก็ฝากตัวกันไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
บ๊ายบายคร
ับบ๊ายบัาย
บ
สำหรับการสรุปผลในวันนี้นะครับสำหรับ คิว แปด Sportback สีดำนะครับที่พี่ใหญ่เป็นผู้ขับขี่นะครับ ก็วิ่งไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลนะครับผม ระยะใช้ตั้งแต่โชว์รูมจนไปอยุธยาและกลับมาที่โชว์รูมนะครับ ส่วนระยะทางที่ตัวเลขไมล์รถเนี่ยเขาระบุมานะครับจะสามารถวิ่งได้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก กิโลนะครับตอนกลับมาจอดเนี่ยสามารถวิ่งได้อีกนะครับ สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับซึ่งถ้าบวกลบกันออกมาจริงๆเนี่ยพี่ใหญ่นะครับสามารถทำระยะทางที่รถคำนวณเนี่ย น้อยกว่าตัวที่วิ่งจริงเนี่ย ไปค่อนข้างเยอะเลยนะค่าคำนวณหักลบก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลนะครับซึ่งตัวเนี้ยใช้ในโหมด Comfort นะครับก็สามารถยืดระยะทางได้ในระดับหนึ่งเลยนะอันนี้ก็อยู่ที่การขับขี่ของผู้ใช้งานด้วยนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับตัว เอส ยู วี นะครับผมที่พี่วุฒินะครับของเราเป็นคนขับนะครับใช้ระยะทางไปน้อยกว่าพี่ใหญ่นะที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะแต่พี่วุฒิเนี่ยเขาขับในโหมด Dynamic นะครับซึ่งก็ใช้ความเร็วในระดับที่พอสมควรเลยนะแล้วก็แรงม้าอะไรเงี้ยมันจะมาค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ระยะทางนะครับจากหน้าไมล์นะครับของพี่วุฒินะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับที่รถสามารถวิ่งได้นะครับจากตัวรถที่คำนวณนะครับ แล้วก็ในส่วนของตอนกลับมาเนี่ยเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับถามว่าตัวเลขนี้ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะแต่ถ้าเทียบกับในโหมดการขับขี่เนี่ยมันแตกต่างกันมากๆเลยนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการใช้งานรถไฟฟ้านะครับก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของลูกค้านะครับอ่าถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ